ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมุติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย หลังจากคลิปที่แล้วนะที่พี่บอกว่าพี่จะมาสอนวิธีการ AFK ใช่ไหมพี่ได้ไปหาข้อมูลแล้วก็ลองใช้วิธี AFK แบบพุ่งเข้าบ้านไปแล้วรอบหนึ่งคือส่วนตัวพี่นะ พี่ว่าวิธีนี้น่าจะดีกว่า ถ้าสมมติเราเล่นไปถึง 50 wave เนี่ยคือในไหน wave สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่ 30 wave ขึ้นไปเนี่ยน่าจะไม่ผ่านทุกคนถึงเอาตัวละครดีๆมามันก็ยังไงดีเงินในการอัปเกรดมันก็ไม่พออยู่ดี พี่แนะนำว่าให้ AFK แบบunit พุ่งเข้าบ้าน ถ้าสมมติเราเล่นเป็น1 wave เนี่ยคือเราจะได้เงินมา4 point หรือว่า4 candy นั่นเองพี่เรียกว่า candy แล้วกันนะสกุลเงินนี้ พี่ลอง AFK แบบ ไม่ skip wave คือจะได้เงินทั้งหมดคือ8 candy ใช้เวลาเล่นไป 4 นาที ถ้าสมมติทุกคนนะ skip wave คือทุกคนจะได้ 24 candy จะเล่นไปประมาณ 2 นาที ถ้ารวมๆแล้ว 1 ชั่วโมงของ แบบไม่ skip wave จะได้เงินมาประมาณ 120 candy ทุกคน แต่ถ้า skip wave ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 720 candy เลย ถือว่าเยอะนะ ถ้าเทียบกับอันนี้เล่นไป ถ้าเล่นแบบวางอยู่ในตัวละครมันก็เล่นได้อยู่ทุกคน แต่คือมันใช้เวลาเล่นนาน ส่วนตัวพี่นะ พี่คิดว่ามันไม่คุ้มทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้พี่สอนวิธีการ AFK แบบ skip wave ยาวๆ แล้วก็ไม่วางอยู่ในตัวละครแล้วกัน ประมาณนี้ส่วนวิธีการ AFK พี่นะพี่ใช้แอปที่พี่ชื่อว่า UgPhone เพราะว่าแอปนี้สามารถ AFK โดยที่เราจะปิดหน้าจอหรือว่าจะเปิดหน้าจอค้างไว้ก็ได้ แถมประหยัดเน็ตของเราด้วยอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูแอปกันดีกว่าทุกคนไป อ่ะโอเค เข้ามาแล้ว แล้วก็ถ้าสมมติทุกคนนะไม่มีในส่วนของ Cloud Phone ให้ทุกคนนะกดไปที่ซื้อก่อน จะมีในสองเวอร์ชันเลือกไม่ว่าจะเป็น UVP GVP หรือว่า SVP ให้ทุกคนเลือกซื้อได้เลย และก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าสมมติทุกคนนะเพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนนะกดไปที่ UVP จะมีในส่วนของทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนนะสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปที่ Cloud Phone ก่อนแล้วกัน ในส่วนของหน้า Cloud Phone นะ ถ้าสมมติทุกคนนะอยากโหลด Roblox กับ Auto Click เนี่ยให้ทุกคนนะกดไปที่ Game Center ก่อน Game Center จะมี Roblox ให้เราดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย ส่วน Auto Click ให้ทุกคนนะกดไปที่ Tool Center เลื่อนลงมาข้างล่าง เกือบสุดแล้วก็นี่ตรงนี้ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย จากนั้นนะทุกคนนะกดไปที่ Auto Click ก่อน กดเปิดอะไรให้เรียบร้อย อ่ะเปิดมา อ่ะเปิดอนุญาต แล้วก็มากดตั้งค่าทั่วไปก่อน ปรับความใหญ่หรือว่าขนาดให้มันเล็กลงให้สุดทุกคน ประมาณนี้ การตั้งค่าที่ปรับเป็นสักประมาณ200ถึง300กำลังดี เอาสักประมาณ พี่ขอสัก400แล้วกัน มันจะได้แบบว่าไม่เร็วเกินไปอ่ะประมาณนี้กดใช้มาเลยแล้วก็เข้า Roblox login อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคนไป อ่ะมาเข้ามาแล้วก่อนเริ่มทุกคนพี่ว่าเอา auto click ออกมาสัก2ปุ่มก่อนแล้วกัน เพื่อ มันจะได้ไม่เสียเวลามากทุกคน อ่ะปุ่ม1กับปุ่ม2ปุ่ม2ตั้งไว้สักประมาณ5วิ5วิ ก็อันนี้คือเอาไว้ข้างบนสุดส่วนปุ่มที่2เก็บไว้ก่อนคือเราจะกดไป1รอบแล้วก็กดอีก2รอบประมาณนี้แล้วก็ออกมาเพิ่มอีกทุกคนกดอีกรอบนึงเพื่อปิดมันก็จะวนไปอย่างนี้เปิดปิดเปิดปิดไปเรื่อยๆมันแล้วแต่นะว่ามันจะกดแบบยังไงดีอะให้มันถูกจังหวะสมมติเรากดเปิดปุ๊บคืออีก2ปุ่มเนี่ยกดปิดแล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งอะเข้าใจไหมมันจะได้แบบว่า skip wave ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็เอาปุ่มทั้งหมดนี้ไว้ตรงปุ่ม skip wave แบบไอ ตาม wave เลยทุกคนที่อธิบายไม่ถูกอะเดี๋ยวเข้าไปในเกมเดี๋ยวรู้เองอะเริ่มกันเลยแล้วกัน โอเคเข้ามาแล้วแล้วก็เลื่อนปุ่มที่1นะไว้ตรง skip wave ข้างบนเลยไม่งั้นก็เลื่อนไปตรง auto skip wave ก็ได้ถ้าอยากให้มัน skip wave แบบรัวๆพี่ว่าเอาไว้ตรง skip wave ข้างบนน่ะน่าจะดีสุดแล้วทุกคน อ่ะ เลื่อนทั้งหมดเลยแล้วกันไว้ตรง skip wave ด้านบนสุด แล้วก็รอแบบยาวเลยทุกคนส่วนปุ่มที่2รอจบเกมอ่ะงั้นพี่ขออนุญาต AFK แบบยาวทุกคนไป
I met a superhero. I lost her. I want her back. She did things to me that no one else could. And I miss that. Oh, don't wanna talk about it. Oh, I was so wrong about it. Oh,
อ่ะโอเคประมาณนี้เล่นไป2นาที7วิก็ถือว่ายังอยู่ใน2นาทีทุกคนเล่นไป6 wave ได้มา24ประมาณนี้ทุกคน ถ้าสมมติเราเล่นไป1ชั่วโมงเนี่ยคือเราจะได้มาประมาณ720 candy ถือว่าเยอะอยู่นะแต่แล้วก็ถ้าสมมติทุกคนนะไม่ได้กดยังไงดีไม่ได้กดแบบว่า skip wave ยาวๆเนี่ยก็ยังถือว่าได้เยอะอยู่นะเรื่อง7อันน่ะ1 wave ต่อ4 candy อ่ะแล้วก็เลื่อนปุ่มที่2ทุกคนมาตรงที่ระบบ replay ได้เลย ประมาณนี้ ตอนนี้เวลาประมาณโอ้โมงตรงพอดีงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาต AFK ไปสักประมาณ30นาทีแล้วกันดูดิว่ามันจะได้เงินเยอะขนาดไหนอ่ะงั้นพี่ขออนุญาต AFK ยาวทุกคนไป
she did things to me that no one else could. And I miss that. I miss that. I met a superhero. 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 Oh, Don't wanna talk about it. Oh, I was so wrong about it. Oh, can't do a thing about it now. Now. Oh, don't wanna talk about it. Oh, I was so wrong about it. Oh, can't do a thing about it now. Now. They say if it's meant to be, you know. Oh, I met a superhero. I lost her. I want her back. She did things to me that no one else could. I miss that. Yeah, I met a superhero. I lost her. I want her back. She did things to me that no one else could. I miss that. I miss that. I met a superhero. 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 Oh, don't wanna talk about it. Oh, I was so wrong about it. Oh, can't do a thing about it now. Now.
อ่ะโอเค ผ่านมาประมาณ 32 นาทีทุกคน โอ้โหถือว่าใช้ได้นะ ไม่หลุด กลับหน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าทุกคนไปอ่ะโอ้ประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปเลยฮะ สมมติไปเลยฮะ